เลดี้ครับปกติเวลาไปทำงานเนี่ยเดินทางยังไงครับ
ขับรถไปค่ะ
ขับรถไปรถยนต์อ่ะนะ
อืม ใช่ถูก
อ๋อแล้วบ้านอยู่แถวไหนอ่ะ
บ้านอยู่อ่อนนุช
บ้านอยู่อ่อนนุชออฟฟิศอยู่แยกบางนา
ใช่ ใช่
มันก็ต้องผ่านถนนสุขุมวิทดิ
ถูกต้อง
แล้วรถไม่ติดหรอ
ใช้เวลาเดินทาง1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงเอ๊ะเดี๋ยวนะอ่อนนุชไปแยกบางนามันนิดเดียวเองนะชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อแล้วถ้าเกิดวันไหนเราตื่นสายแล้วมันไม่ทันแน่ๆทำไง
ก็ต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปต่อ BTS
อ๋อนั่งวินมอไซค์ไปต่อ BTS โอ้แล้วค่าเดินทางวันหนึ่งเท่าไหร่ถ้าเป็นอย่างนั้นอะ
ใช่ ตก ตกประมาณ100 บาท
ต่อเที่ยว
ต่อวัน
ต่อวันโอ้ต่อวันเลยเหรอแล้วเราเข้าออฟฟิศเดือนหนึ่งก็20วันได้ไหม
ใช่ ถูกต้อง
อ๋อแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยเราก็นั่งมอไซค์ไปต่อ BTS วันละ100
ใช่
เดือนหนึ่งก็20วัน
อ่ะฮะ
2,000 เลยนะ
2,000แล้วใช่
เฮ้ย 2,000 เลยนะจะดีกว่าว่าถ้าเราซื้อมอไซค์ขี่เพราะว่ามอไซค์เดี๋ยวนี้ผ่อนก็1,000 กว่าบาทเอง
ก็ดีแต่ว่าพี่ขับยังไม่เป็นเลยมือใหม่มาก
ขี่มอไซค์ไม่เป็นด้วยโอ้ขี่จักรยานเป็นไหม
ใช่ ขี่จักรยานเป็น
โอ้จะบอกว่าจริงๆเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ยุคนี้ขี่ง่ายกว่าจักรยานอีก
อ่ะฮะ จริงเหรอ
จริงมันมีหลายรุ่นมากๆเลยบอกเลยว่าอย่างเลดี้เนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ผมสูง168อันนี้สูงเท่าไหร่
อ่ะค่ะ 155
155น้ำหนักเท่าไหร่
น้ำหนัก48
เห็นไหมตัวเล็กๆบอกเลยรถมอเตอร์ไซค์ไซส์เล็กๆเนี่ยที่เหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้
อือหือ
มีหลายรุ่นเลย
จริงเหรอมีรุ่นไหนแนะนำบ้าง
นี่วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าตัวนี้น่าใช้มากๆแล้วเขาก็เพิ่งออกมาใหม่ด้วยคันนี้เลย Yamaha Fazzio Hybrid รุ่นปี 2025 ซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้มีจุดเด่นที่เยอะมากๆที่เหมาะกับตัวเล็กๆอย่าง
ค่ะ
Lady เลยเห็นหน้าตาแบบนี้เป็นไง
ก่อนอื่นเลยนะถ้าจะเลือกรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่อะโจทย์ของ Lady ก็คือ1ต้องน้ำหนักเบา
ต้องน้ำหนักเบา
เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงตัวเล็กตัวน้อย2เลยก็คือต้องขับง่ายเพราะว่าเราเป็นมือใหม่หัดขับ ส่วน3ก็คือต้องมีดีไซน์และฟังก์ชันที่ตอบโจทย์
เนี่ยผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์หมดเลยเพราะว่าอะไร1น้ำหนักเบาน้ำหนักคันนี้หน้าตาแบบนี้คิดว่าหนักเท่าไหร่
อือฮึ ใช่ ค่ะ อืมไม่รู้เลย100 กว่ามั้ง
น้ำหนักคันนี้ไม่ถึง100กิโลกรัมอยู่ที่ 96กิโลกรัมเท่านั้นถือว่าน้ำหนักเนี่ยเบามากจุดเด่นสำคัญเลยนั่นคือดีไซน์ของตัวรถจะเห็นว่าลองดูรอบคันเป็นไงหน้าตาแบบนี้โอเคไหม
จริงเปล่า สวยโอเค
นี่ไฟหน้า LED ด้วยนะเห็นไหมไฟหน้า
ค่ะ
LED แล้วดูระบบความปลอดภัยเขานี่เป็นดิสเบรกมาให้ด้วย
อืม
เรื่องระบบเบรกหายห่วงแล้วก็มีระบบกระจายแรงเบรกมาให้ด้วยอย่างเราอาจจะไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์เยอะเนี่ยได้ข่าวว่าคันนี้อาจจะเป็นรถคันแรก
ค่ะ ใช่ถูกต้องเป็นรถคันแรก
ต้องมีระบบกระจายแรงเบรกมาให้เพราะว่าเนี่ยถ้ารถมีระบบกระจายแรงเบรกเราก็ขับง่ายเลย
ค่ะ โอเค
บีบเบรกหลังอย่างเดียวขี่ได้ทั่วไทย
สีสวยด้วยเนี่ย
สีสวยด้วยแล้วก็น้ำหนักรถเนี่ยค่อนข้างเบาไซส์ก็ไม่ได้ใหญ่ที่สำคัญเลยฟีเจอร์ของเขาเนี่ยเยอะมากอย่างเลดี้เป็นผู้หญิง
ค่ะ ใช่
มีกระเป๋าไหม
มีกระเป๋าถูกต้อง
มีกระเป๋าเนี่ยบอกเลยคันนี้มีที่เก็บของเยอะนะ
อ่าฮะ
ลองดู
โอเค
นี่ใต้เบาะเนี่ย เก็บหมวกกันน็อกได้ทั้งใบเห็นปะ
นี่เลยเป็นหมวกกันน็อกครึ่งใบ
เนี่ยใส่หมวกได้ทั้งใบแล้วก็แน่นอนเวลาเราขี่รถอ่ะเราก็ต้องเอาหมวกออกมา
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ใส่ปุ๊บ
อ่าฮะ
ไปขี่รถใช่ไหมเท่ากับว่าพื้นที่ข้างล่างเนี่ยเราว่าง
ใส่กระเป๋าได้
ใส่กระเป๋าได้แล้วก็เวลาเราถึงที่ทำงานปุ๊บเรากระเป๋าออกเอาหมวกเก็บ แล้วก็ปิด
เรียบร้อย
ปึ๊บเห็นไหมไม่ต้องเอาหมวกไปแขวนไว้ข้างนอก
เอ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งโอเคใช่
เป็นไงเจ๋งไหมอันนี้คือที่เก็บของที่หนึ่งที่เป็นที่ใหญ่ๆของเขาแล้วเวลาเราขี่รถเนี่ยแน่นอนยุคนี้ยุคสมาร์ทโฟนเนาะเราต้องใช้มือถือ
อือฮึ อ่ะฮะ ถูกต้อง
เขามีที่ชาร์จแบตด้วย
ค่ะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแน่นอน
รู้ไหมอยู่ไหนให้ทายให้ทาย โอ้โหไงแสดงว่าแอบศึกษามาก่อนนะเนี่ย
ก็เห็นมาบ้าง
เนี่ยข้างในจะมีช่องเสียบ USB Type A มาให้1 ช่องเนี่ยอย่าง
ค่ะ ไทเอเนาะใช่
เนี่ยเห็นป่ะตรงเนี้ยใส่ iPhone 15 ได้เห็นป่ะลองปิด
แล้ว ลองปิดดูสิ
ปึ๊บเห็นไหม
ปิดได้โอเ
กันฝนเห็นป่ะเวลาแบบฝนตกเนี้ยเรามือถืออยู่กับตัวใช่ไหมเรากลัวมันพัง
ค่ะ อ่าฮะ
เราเปิดเก็บในนี้เลยแบบไวๆ
จะได้ไม่ตกหล่นด้วย
ถูกคันนี้เนี่ยมันไม่ได้เอาไว้ขี่ไปทำงานอย่างเดียวนะเอาไปแบบจ่ายกับข้าวได้
อืม จ่ายกับข้าวได้เพราะว่า
นี่ที่แขวนถุงแกงไง
อ๋อมีฮุกตรงนี้
มีที่แขวนถุงแกงเห็นป่ะ
โอเค
สมมติไปช้อปปิ้งเนี่ยได้แล้วไม่พอมีข้างหน้าอีกนี่
ตรงนี้สองอันเลย
ใช่เห็นไหมไงอเนกประสงค์ปะ
ก็ อเนกประสงค์มากก็คือสามารถหิ้วถุงกับข้าวแหมะไว้สองอันนี้ได้เลย
ใช่เนี่ยได้ double ถุงเลย <laughs> แล้วก็เนี่ยลองขึ้นไปนั่ง
โอเค ฮึบ
นี่สูง155นะครับจะเห็นได้ว่าพอดีไหมรถเนี่ย
พอดีกำลังดีเลย
มันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเห็นป่ะ
ใช่ถูกต้อง
อย่างที่บอกถ้าเกิดเป็นรถคันแรกเนี่ยคันนี้โอเคมากๆใช่ไหมสีก็สวยฟีเจอร์ต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยถือว่าโอเคนะอย่างเรื่องระบบความปลอดภัยเขาให้มาเต็มนะมีระบบกระจายแรงเบรกมาให้อันนี้ดีคืออย่างเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ขี่รถเยอะเท่าไหร่นะ
โอเคมากๆสีก็สวยชอบ อือฮึ ใช
เราจะใช้เบรกอันเดียวอยู่แล้ว
่ ค่ะ
ก็อันเนี้ยเขาคิดมาให้แล้วก็คืออย่างเราเนี่ยใช้แต่เบรกหลังเนาะ
ค่ะ อ่าฮะ
ถ้าเราแตะเบรกหลังแบบนี้รถก็จะทำการจับเบรกหน้าให้ด้วยทำให้ช่วยกระจายแรงเบรกได้ระยะเบรกที่สั้นลงทำให้
อือฮึ โอเค แล้วเบรกฝั่งนี้ล่ะคะ
อันนี้คือเบรกหน้าอย่างเดียวก็เราอาจจะไม่ค่อยยุ่งตรงนี้สักเท่าไหร่เพราะว่าเราขับเนี่ยไม่ได้ขับเร็วอยู่แล้วยิ่งขับเส้นสุขุมวิทเนี่ยเต็มที่ก็วิ่งอยู่
อ๋อ อืม
60-70 ประมาณนี้ใช้เบรกฝั่งนี้อันเดียวอยู่นะอันนี้บอกเลยและไม่พอแต่เท่านั้นเราเห็นที่เก็บของเยอะแล้วใช่ไหม
อืม โอเค ใช่
ยังมีอีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้เห็นไหม
อันนี้ใส่อะไรได้บ้างเอ่ย
ใส่พวกขวดน้ำได้หรือแบบอยากจะใส่ร่มเนี่ยก็ใส่ได้
อืม ค่ะ
ตรงนี้เลยนะแล้วก็อย่างเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเราอาจจะจำภาพจำเก่าๆได้นะว่ารถเมื่อก่อนเนี่ยเราต้องพกกุญแจใช่ป่ะ
อืม ใช่
เสียบแล้วก็ไขอันนี้ไม่ต้องเพราะว่าคันนี้ Yamaha Fazzio Hybrid คันนี้เป็นรุ่นกุญแจ
ค่ะ
Smart Key นะ
ว้าว
พกกุญแจไว้กับตัวจบเลย
อือฮึแล้วอันนี้คือไม่ต้องใช้ไม่เสียบกุญแจเลย
ไม่ต้องเราเอากุญแจพกไว้กับตัวเราก็สามารถจัดการใช้งานรถคันนี้ได้เลย
อ๋อ แล้ววิธีสตาร์ทยังไงอะคะ
โอ้สตาร์ทง่ายมากอ่ะเลดี้ลองเล่นดูนะเอามือเนี่ยกดเข้าไปทีนึง
โอเค กดทีหนึ่งปึ้ง
กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็บิดไปด้านขวา
นี่ไฟติดแล้ว
ใช่ใช่ใช่ลองบิดไปด้านขวา
บิดด้านขวานะกดอีกทีหนึ่ง
กดปุ๊บแล้วบิดเลยปุ๊บ
บิดเลย
เท่านี้เองระบบไฟเขาก็จะติดขึ้นมาซึ่งตัวนี้หน้าจอเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลด้วยบอกข้อมูลการขับขี่พื้นฐานครบครันและเนี่ยอีกความเจ๋งหนึ่งของเจ้า
โอเค ค่ะ
Yamaha Fazzio ปี 2025 คือเขามีระบบ Y Connect มาให้ด้วยก็คือที่มันขึ้นโลโก้เนี่ยเห็นไหมที่เป็นแอปแล้วก็มีแบตเตอรี่มือถือขึ้นมาเนี่ย
อ๋อค่ะโอเค
มันคือ Y Connect
แล้ว Y Connect เนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรคะ
โอ้โหเนี่ยบอกเลยว่าเหมาะกับ Lady มาก ๆ อย่าง Lady เนี่ยคันนี้จะเป็นรถมอเตอร์ไซค์คันแรกของ Lady แอป Y Connect เนี่ยช่วยเราตรงที่ 1 ตัวรถเนี่ยจะดูให้เลยว่ารถเนี่ยควรเข้าไป
อ่าฮะ
service หรือยังควรเข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือยังอะไรแบบนี้ในแอป
อืม อืม
Y Connect เนี่ยเขาจัดการเรื่องนี้ให้เอาว่า Lady เนี่ยไม่ต้องจำหรอกว่าโอเครถเราเอาเข้าสู่ล่าสุดเมื่อไหร่เราเปิดดูในแอปเขามีบอกหมดเลย
เรียบร้อยเลยโอ้ยเจ๋งเจ๋งถือว่าโอเคเลยใช้ได้
ไงใช้ได้ไหม
ใช้ได้ไม่ต้องจำด้วยอือ
Very good นะ ขี่อย่างเดียวเติมน้ำมันหน่อยง่ายมากไหม
โอเค
ง่ายเนอะแล้วก็อีกอันหนึ่งนะที่ผมบอกเลยว่าคันนี้น่าสนใจมากๆ
ง่าย
นั่นคือตัวของเครื่องยนต์ของเขาที่เป็นเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid 125 cc ที่ออกแบบมาเน้นเรื่องของความนุ่มนวล
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆด้วยนะ
ค่ะ
เนี่ยผมบอกเลยว่าอุปกรณ์ต่างๆฟีเจอร์ที่เขาให้มาเนี่ยมันใช้ง่ายจริงๆ เดี๋ยวไปลองขับกันดีกว่า
แต่ว่าเลดี้ไม่เคยลองขับมาก่อนเลยอะเข้าเกียร์จะขับยากไหม
โอ้โห อันเนี้ยเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเจ้า Yamaha Fazzio Hybrid คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Blue Core Hybrid ที่ใช้ระบบเกียร์อัตโนมัติ
ค่ะ อ๋อก็คือไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เลย
ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์เอาว่าถ้าเกิดเราขับจักรยานเป็นเนี่ยขับคันนี้เป็นแน่นอน และเจ๋งกว่านั้นคือขับง่ายกว่าจักรยานอีกโอ้โหแค่บิดกับเบรกง่ายมากน่าลองไหมน่าลองไหมบอกเลยว่าต้องลองอ่ะเดี๋ยวไปลองขี่กัน
โอเคจัดไป ได้ค่ะ ลองค่ะ จัดไปค่ะ
You make me feel eating what we got. Pay no attention what you've been taught. You blessing these beats. You and me make a prime number.
เป็นไงไปขับมาแล้วเป็นไงบ้าง
โอเค
โอเคเลยใช่ไหมจอดก่อนจอดก่อน
โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเก็บอุปกรณ์ก่อนขับง่ายมากเลยอ่ะใช่
ขับง่ายไหม นี่ขับครั้งแรกเลยจริงปะเนี่ย
ขับครั้งแรกจริงๆ
โอ้โหนี่ต้องบอกว่าเสียงที่เราได้ยินเนี่ยคือเสียงที่เขาเอาไว้เตือนว่าเฮ้ยคุณลืมเปิดระบบกุญแจไว้อยู่
อ่า
แบตเตอรี่จะได้ไม่บ่นนั่นเอง
โอเค
นะเป็นไงไปขี่มาเป็นไงบ้าง
ดีมากเลยน้ำหนักเบาแล้วก็เวลาบิดก็คือไปเลยนะแต่ว่าวงเลี้ยวมันค่อนข้างที่จะแบบเร็วนิดนึงนะเราก็ต้องแบบระวังใช่
โอเคคือที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่ารถเนี่ยเขาออกแบบให้มันขับได้ง่ายแล้วก็ควบคุมได้ง่าย
ค่ะ
ด้วยความที่ไซส์เขาค่อนข้างเล็กด้วยแหละ
อือหือ
มันก็เลยเหมาะกับเราแล้วก็ที่เรารู้สึกว่ารถมันเลี้ยวเร็วเนี่ยเพราะว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยสามารถควบคุมได้ง่ายในทุกสถานการณ์
อืม ใช่ใช่ อ่าฮะ
อย่างขับในเมืองเนี่ยมันจะซอกแซกได้ง่าย
ใช
อย่างเมื่อกี้ที่เราไปลองขับกันเนี่ยคือเราวิ่งกันยาวๆเนาะเราก็รู้แล้วว่าโอเครถเนี่ยกำลังเขามี
่ ค่ะ ใช่ ขับขึ้นสะพานอะไรได้สบายเลยใช่
ไงสะพานนี้ชันไหม
ชันตอนแรกเน็กบอกไม่ชันชันอยู่ใช่
<laughs> เป็นไงเขาก็ขึ้นได้สบายๆเห็นไหมหลายๆคนเนี่ยเห็นเป็นเครื่อง 125 cc หุ้ยจะแรงหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าเครื่องตัวนี้
ใช่ค่ะอือฮึ ค่ะแล้วก็เบรกเขาดีด้วยนะคือแบบว่ามั่นใจอะเอาอยู่
แรง ใช่ไหม เมื่อกี้เนี่ยขับนี่คือใช้แต่เบรกฝั่งซ้ายหรือใช้ฝั่งขวาด้วย
ใช้ฝั่งซ้ายอย่างเดียวเพราะเน็กสอนไว้ว่าใช้ฝั่งซ้ายก่อน
ใช่เนี่ยอย่างถ้าเราเป็นมือใหม่มีประสบการณ์ในการขี่รถไม่ได้เยอะเนี่ยแนะนำใช้เบรกฝั่งนี้ไปก่อนให้มันชินมือเสร็จปุ๊บพอเราเริ่มชินมือแล้วเรารู้แล้วว่าโอเคกำลังมาประมาณนี้เราอยากได้ระยะเบรกที่สั้นขึ้นให้มาใช้ฝั่งนี้
อือฮึ อือฮึ อืม ค่ะ โอเค
แต่ถามว่าในกรณีฉุกเฉินเนี่ยแบบเฮ้ยมันไม่ทันจริงๆอ่ะมาใช้ฝั่งนี้ด้วยก็ได้เพราะว่าการกดพร้อมกัน2ฝั่งเนี่ยมันจะทำให้ประสิทธิภาพการเบรกเนี่ยดีที่สุดนั่นเองมันโอเคอยู่ว่าเจ้า
ฝั่งนี้ช่วยได้ โอเค
Yamaha Fazzio คันนี้เขามีระบบกระจายแรงเบรกมาให้ก็เลยแนะนำว่าใช้เบรกด้านนี้ไปก่อนเราจะได้ไม่ต้องงงเยอะเราจะได้ไม่ต้องภาวะพะวงว่าโอเคสถานการณ์แบบนี้ใช้เบรกหลังสถานการณ์นี้ใช้เบรกหน้าสถานการณ์นี้ใช้2เบรกไม่ต้อง
ค่ะ อ่า ค่ะ ใช่เพราะว่ามือใหม่ก็จะงงนิดนึงเนาะอืม
ใช่คือมือใหม่เนี่ยเราจะหมดเวลาไปกับการโอเคเรารักษารถให้มันไปได้ดีก่อนแล้วก็ควบคุมให้มันดีควบคุมคันเร่งควบคุมความเร็วก่อนเนาะอันนี้ถือว่าดี
ตั้งสติ ใช่ ค่ะอือหือ ค่ะแล้วที่ประทับใจอย่างหนึ่งคือเบาะเขาเนี่ยมันไม่ได้สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจอดติดไฟแดงอ่ะเราสามารถเอาขาเนี่ยตั้งกับพื้นได้เลยใช่
เนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่เลดี้ขับมาคุณผู้ชมน่าจะเห็นว่าไซส์รถเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากทีนี้เดี๋ยวให้เลดี้นั่งให้คุณผู้ชมเห็นกันหน่อย
ค่ะ ใช่ อ่ะ
ว่าเนี่ยสูง 55ลองตั้งรถตรงปุ๊บ
ตั้งรถตรงปึ้ง
เราขาลงสองข้างเอาขาลงสองข้างก่อน
ขาลงสองข้าง
เห็นไหมเอาขาลงสองข้างเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะปลายเท้าเนี่ยจะอยู่ที่พื้นนะครับทั้งสองข้างเลย
อ่ะฮะ อือฮึ
แต่ถ้าเกิดเราเอาเท้าขึ้นข้างนึงเอาเท้าข้างไม่ถนัดขึ้นจะเห็นได้ว่าเนี่ยสามารถค้ำรถได้เต็มๆแบบนี้ซึ่งเป็นเทคนิคที่ผมเนี่ยแนะนำกับทุกท่านเลยว่าไม่ว่าจะเป็นรถไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมหยุดรถแบบนี้นะครับคือเอาขาข้างไม่ถนัดขึ้นมาอยู่บนรถเลยแล้วก็เอาขาข้างที่ถนัดเนี่ยเหยียบให้เต็มพื้นเท่านี้
ใช่ ค่ะ อืม อืม
lady ขี่รถได้ทุกรุ่น
ใช่แล้วก็เนี่ยที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือแฮนด์เขาไม่ได้กว้างมากมันก็แคบหน่อยแล้วเวลาเราเลี้ยวมันจะเลี้ยวง่ายขึ้น
อือฮึ เนี่ยนะลองเลี้ยวลองเลี้ยวเห็นไหม
อืม ใช่
เห็นไหมเลี้ยวง่ายแล้วก็หน้ารถเนี่ยเขาไม่เบาจนเกินไปนะมันก็จะควบคุมง่ายถูกเนี่ยแหละครับคือการออกแบบของตัวรถที่ค่อนข้างใส่ใจกับผู้ใช้ที่เป็นมือใหม่มากๆอย่างที่คุณผู้ชมเห็นกันขนาด
อืม ใช่ ใช่ control ง่ายค่ะอืม
Lady Auto Spin ของเราเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ครั้งแรกๆในชีวิตเลยและคันนี้อาจจะเป็นรถคันแรกของเขานะครับโอ้นี่เรียกได้ว่าถูกใจสุดๆไปเลย
ใช่ อืม
กับเจ้า Yamaha Fazzio Hybrid ครับซึ่งเจ้า Yamaha Fazzio Hybrid คันนี้ราคาเริ่มต้น 50,900 บาทเท่านั้นแต่ถ้าเกิดอยากได้ออปชั่นเต็มๆแบบนี้เป็นกุญแจ
โอ้ ค่ะ
Smart Key เนี่ยก็ 52,900 บาทเป็นไงถูกใจ
ค่ะ ถูกใจเลยไปถอยเลยไหม
แล้วสีเขามีตั้ง6สีเลยนะ
<laughs> โอ้เยอะมาก
มี6 สีแอบไปดูมาก่อนยัง
ยังไม่ได้ไปดูมาก่อนอืม
ไม่เป็นไรท่านใดที่สนใจนะครับสามารถไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของ Yamaha ได้เลยครับหรือไปดูตัวจริงได้ที่โชว์รูม Yamaha ทั่วประเทศครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของ
ค่ะ
Auto Spin ครับวันนี้กับผมเน็กแล้วก็
Lady Auto Spin ค่ะ
ต้องขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย